สู้สู้เรนนี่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 สู้สู้ปึ๊บเย้ ผัดเลย ผัดให้เข้ากัน เออ
This is for Jin. เรนนี่ชอบทำอาหารค่ะ
เดี๋ยวพ่อใส่ตัวนี้ให้จินดูว่าจินชอบเปล่า โอเค
โอ้
โอ้โห
น่ารัก
จินชอบวาดรูปค่ะ
พ่อเคยเห็นเรนนี่ชอบทำอาหาร ทำไมเรนนี่ถึงชอบทำอาหารนะลูก
ชอบมีอะไรที่มันสนุก
สนุกยังไงอ่ะ
กิน
<laughs> กินเหรอ ทำไมถึงชอบวาดรูปอะลูก
มันสนุกจินวาดอะไรก็ได้ จิน happy แล้วก็ตอนที่ระบายสีมันทำให้จิน happy เหมือนกัน
โอเค หนูชอบทำอะไรที่สุดอะ
ขนมเค้ก
มีตอนหนึ่งที่จินวาดรูปคนที่เป็นตัวเล็กๆ แล้วก็โตขึ้นโตขึ้นจนแก่ หนูรู้ได้ยังไงอะว่าหนูต้องวาดแบบนั้นนะ
จินจำได้ว่ายายทวดเขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วพ่อแก่ยัง
พ่อเคยบอกว่าพ่อแก่แล้วพ่อแก่เพราะว่าพ่อบอกว่าพ่อแก่
รู้จักคำว่าอาชีพไหมคะ
อาชีพคืออะไร
ทำแล้วได้เงินเรียกว่าอาชีพ เช่น หมอ
อ๋อเชฟ
พยาบาล อ๋อ หนูอยากเป็นเชฟเหรอ อยากจะทำมันเป็นอาชีพไหมคะ
อยากวาดรูป
เป็นคนวาดการ์ตูนไหม ดีนะ
จินมีหนังสือนะที่จินวาดเสร็จแล้ว
ไหนอะ
จินไปโชว์ให้ดู
ต่อไปพ่อต้องไปหาชุดเชฟให้เรนนี่เวลาเรนนี่เข้าครัวแล้วดีไหม <laughs> โอ้ นี่คือหนังสือของจินเหรอ
อันแรก
มันเสร็จได้ยังคะ
มันเสร็จแล้ว
โอ้ หนูเล่าเป็นเรื่องเลย
มันเป็นนิทาน
ต้องเก่งไหมถึงจะเรียกว่าเชฟ
เก่งๆคนที่ เอาให้คนเขาต้องทำแบบนี้
อันนั้นเสิร์ฟ หนูชอบงานตัวเองไหมที่หนูเขียน
ชอบ
หนูว่าหนูเขียนได้ดีไหม
บางทีก็ไม่สวยบางทีก็สวย
ใครเป็นคนบอกว่าสวยหรือไม่สวย
จิน
สวยหรือไม่สวยถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะวาดให้ดีขึ้น งานของเราเราก็ตั้งใจทำ
บางทีจินก็วาดเบี้ยวจินก็วาดกระดาษอีกหน้าหนึ่ง
โอ้ยไม่กลัวเปลืองเหรอ
ไม่นะ อีกด้านหนึ่ง
กว่าที่เชฟจะเก่งอ่ะเชฟต้องทำยังไงอ่ะลูก
ไม่รู้
ต้อง
เรนนี่รู้แต่เรนนี่จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร
<laughs> พ่อจะบอกให้เชฟก็ต้องฝึกต้องซ้อม เหมือนที่เรนนี่ตอนแรกตอกไข่ไม่เป็นน่ะ เพราะฉะนั้นเชฟถ้าจะเก่งต้องทำอะไร
ฝึก
เออ ใช่ต้องฝึก เดี๋ยวจินโตจินก็จะรู้ว่าจินจะเป็นอะไร จินอยากจะทำอะไร พ่อจะให้จินวาดเสื้อได้ไหมคะ เป็นเสื้อเก่าพ่อไม่ได้ใช้แล้ว พ่อจะเก็บเป็นลายเส้นของจินไว้ได้ไหมคะ โอเคลูก วันนี้ทำเมนูให้กินสักอันได้ไหมคะ โชว์ฝีมือเต็มที่เลยเปล่า
อ้าว ปวดอึ
<laughs> ปวดอึอ้าวไปละ <laughs> เขาบอกว่าถ้าเราจะสังเกตลูกเราเนี่ยว่าเขาชอบอะไรเนี่ย
You have to wash
ให้เราสังเกตตอนที่เขาเบื่อ เขาว่างเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาเบื่อเขาหยิบสิ่งนั้นมาทำจินเนี่ยหยิบกระดาษมาวาดรูปประจำ
And when you get it out and
แต่เรนนี่ไม่ได้หยิบกระทะมาผัดนะ
eat it.
เรนนี่เนี่ยก็จะหยิบ
กิน
กระดาษมาวาดเหมือนกันแต่ว่ามีของกินไปด้วย
เวลาเขาเบื่อเขาก็จะกิน แต่เขาก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมนี้มันหวานขึ้นมีนะ
นั่นคือสิ่งที่เราสังเกตไม่ใช่ว่าเขาวาดรูปเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่วาดรูปเท่านั้นบางทีเขาคิดทีเขาพูดถึงดาวบางทีเขาพูดถึง
Cause I decorate my hat.
สัตว์อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆสนใจ
Now look at it. So beautiful, right?
เขาได้มากกว่าการวาดรูปอะเราสังเกตว่าเขาลูกเราคิดเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น
ใช่ไม่ได้แปลว่าเด็กทุกคนนั้นถ้าวาดรูปหมดจะเป็นคนที่วาดรูปหมดหรือเลี้ยงชีพตัวเองที่วาดรูปมาไม่ใช่แบบนั้นนะครับสิ่งที่เราถามจินกับเรนนี่ไปในคลิปก็คือเหมือนแบบคนที่เขาประกอบอาชีพเนี่ยเขาทำกันยังไงเหรอซึ่งเขาตอบไม่ค่อยได้หรอกแต่สิ่งที่เราพยายามสื่อสารคือว่าเขาทำซ้ำๆฝึกฝนแล้วเรนนี่ก็พูดว่าฝึกเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในวันหนึ่งก็อาจจะประกอบเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูเขาเองได้
เขาฝึกแล้วเขาทำได้ดียิ่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมี self-esteem ที่ดีเนี่ยมันต่อยอดอะไรหลายอย่างได้เยอะในเรื่องอาชีพในอนาคต
เออ มือฝั่งหนึ่งจับมือฝั่งหนึ่งเลื่อย
Good job. Watch out for your fingers, okay? เฮ้ยเขาเริ่มชินแล้วฮะ เริ่มแบบหั่นโปรมากขึ้นถูสิ่งที่เสริมสร้างแล้วก็ช่วยลูกได้ดีที่สุดคือคำชม คำชมที่ไม่ใช่เพียงแต่พูดว่าเก่งจังเลยเราชมที่การกระทำเราไม่ได้ชมที่ผลลัพธ์
เออ
คิดว่ามันจะสวยไหม
สวยจินทำอะไรพ่อก็ชอบทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวพ่อใส่ให้หนูดูไม่ใช่ว่าชมให้เขาเหลิงคือเราชมเพื่อให้เขารู้ว่าเราอะเห็นพัฒนาการเขา
ชมที่ความพยายามความอดทนความตั้งใจ
เออชมที่ความ ใช่ไอ้หนูตั้งชื่อภาพนี้ว่าอะไร
Rainbow tree
ใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ขาดอะไรบ้างอะลูก ที่หนูคิด
จุดจุดตรงฟ้า
เมฆเหรอ อย่างเรนนี่อย่างเงี้ยตุ๊กก็ไปหาซื้อมีดสำหรับเด็กมาให้
เขาก็จะจับได้เหมาะกับวัยของเขาอะแล้วบางทีเนี่ยถ้าเขาพลาดมันก็จะไม่เลือดออก What menu that we gonna do?
ก็เผ็ดเผ็ด
ทำให้ใครกินบ้างคะ
Everyone.
Everyone.
อย่างวันเนี้ยจินเนี่ยก็วาดรูปบนเสื้อจินไม่เคยวาดบนเสื้อเลยวันนี้นี่เป็นครั้งแรกของเขาโอเค
สีเมจิกวาดบนเสื้อมันก็เหมือนวาดบนกระดาษแต่จริงๆแล้วเนื้อสัมผัสผ้ากับกระดาษไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน นี่เป็นความยากกว่าปกติที่เขาเคยทำเขามีถามว่าถ้าวาดไม่สวยจะทำยังไงแล้วพ่อจะชอบไหมสิ่งที่เราบอกก็คือสิ่งที่จินทำเนี่ยพ่อชอบหมดมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเขาและเราก็เห็นว่าเขาตั้งใจ หนูชอบไหมคะ และสุดท้ายเลยคือความสุข วันหนึ่งเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะเปลี่ยนว่าอาจจะไม่ได้ทำอาชีพอย่างที่เราคิดวันนี้ก็ได้
โอเค
แต่สิ่งสำคัญคือความสุขในการใช้ชีวิต
อ่ะ you go ahead.
อย่างเราเองเนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่เราทำงานเราไม่ได้มีความสุขตลอดนั้นความสุขของเรา มันก็อยู่กับบางสถานการณ์ ดูปลาให้อาหารปลา ตัดต้นไม้อะไรบ้าง ตัดต้นไม้ไม่ได้ชอบนะ แต่พอเราเคลียร์ต้นไม้แล้วมองปลาผ่านต้นไม้รู้สึกโอเค
มันสะอาด
เนี่ยชีวิตที่มันมีความสุขเล็กๆน้อยๆนอกเหนือจากที่อยู่ครอบครัวนะ
ความชอบของตุ๊กคือตุ๊กชอบจัดบ้านตุ๊กชอบดูซีรีส์ชอบจัดบ้านบางทีเราเห็นบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเราชอบมาก
มันก็เป็นคือชีวิตของแต่ละคนไอ้ความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกัน มันไม่ได้บอกว่าคนนี้สุขแบบนี้แล้วเราต้องทำแบบนี้ทุกคนมันไม่ใช่นะครับ
สุขของใครของมัน
ใช่ แต่ว่ามันก็ประกอบเป็นครอบครัว คือถ้าลูกเติบโตขึ้นไปเนี่ยความห่วงของพ่อแม่เนี่ยจริงๆไม่ได้ห่วงเรื่องเงินทองของเขานะไม่ค่อยจะห่วงเรื่องว่าเขาจะทำอาชีพอะไรด้วยซ้ำถ้าจะห่วงก็คือว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขไหมแค่ไหนกับใครที่เขาต้องเจอวันที่เราไม่อยู่มากกว่า เราก็เชื่อว่าเขาจะดูแลตัวเองได้ในระดับที่โอเค อย่างวิดีโอที่เราดู Celebrate Living นะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ใช้ชีวิตแบบนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เชิญชวนทุกคนนะครับ ลองเข้าไปดูของ FWD ประกันชีวิต เราก็จะแปะลิงก์คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
คือชอบชีวิตแบบไหนก็ใช้แบบนั้น
เออ ใช่ เสร็จแล้ว โอ้
ที่แปลว่าเราด้วย
Happy Birthday ขอบคุณนะคะ
ว่าอ้าว do it now.
รู้ เหมือนชื่อ
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอก